สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคนไข้เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ คนไข้ก็มีประวัติปวดหลังเป็นไปในหายมาประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ช่วงปีหลังเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการปวดร้าวลงที่สะโพกลงไปที่น่องทางด้านขวา ร่วมกับมีชากับปวดที่ตรงหลังเท้าข้างขวาร่วมด้วย จากการตรวจร่างกายนะครับ ร่วมกับทาง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับพบว่าคนไข้มีลักษณะของตัวหมอนรองกระดูกสันหลังที่มีความเสื่อมแล้วก็นูนออกมานะครับ คือคนไข้เนี่ยอาการเป็นเรื้อรังมาแล้วก็รักษามาทุกประเภทละ แต่ก็คือยังมีการปวดแล้วก็รบกวนเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
อาการที่พี่เป็นเนี่ยมันเหมือนว่าอายุน้อยๆคงจะใช้การยกของหนักพฤติกรรมในการใช้ชีวิตอาจจะผิดท่าผิดทาง แล้วก็อายุมากด้วยกระดูกเริ่มเสื่อม หมอนรองกระดูกมันปิ้นออกมาไปสีกับเส้นประสาทที่ข้างๆมันเลยมีการอักเสบอยู่ตลอดเวลา
ร่วมกันพิจารณานะครับว่าคุยเรื่องของการผ่าตัดด้วยวิธีการส่องกล้องนะฮะเข้าไปหยิบตัวหมอนรองกระดูกสันหลังที่นูนออกนะครับ ผู้ป่วยก็ตัดสินใจที่จะเข้ารับการรักษาด้วยวิธีนี้นะครับ
ก่อนผ่าก็ศึกษามาก่อน ดูเคสที่เขาเคยทำกันมา ไม่รู้สึกกังวลอะไรเลย เพราะว่าการรักษาของคุณหมอที่นี่ว่าชำนาญด้านนี้โดยเฉพาะคิดว่าความปลอดภัยสูงทำให้คนไข้ไม่มีความกังวลในการรักษา พอดีไปเจอใน Facebook พอดีมีสุขพี่ก็เลยติดต่อมา ใจพี่อยากอยากหายไม่อยากทานยามาก ปรึกษาคุณหมอว่าเออถ้าผ่าตัดแล้วมันดีขึ้นก็อยากทำคุณหมอก็แนะนำว่าเป็นการส่องกล้องเปิดแผลแบบเล็กไม่อันตราย แล้วก็ความปลอดภัยสูงฟื้นตัวได้เร็ว พี่ก็เลยตัดสินใจผ่าที่นี่
หลังผ่าตัดนะครับก็ได้ได้ผลค่อนข้างดีนะฮะในเคสนี้นะครับ ก็คืออาการปวดที่สะโพกร้าวลงไปที่น่องขวาเนี่ยก็ดีขึ้นมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเรื่องของคุณภาพชีวิตให้ผู้ป่วยได้ครับผม
เป็นโรงพยาบาลที่มาตรฐานดีมากค่ะ บริการดี หมอดี พนักงานพยาบาลดีมาก ทุกอย่างคือ perfect มาก ประทับใจ กระดูกและข้อ โรงพยาบาล kdms